สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ติ๊กมีเกี่ยวกับสาระวิชาคณิตศาสตร์มาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ วันนี้เราจะเปรียบเทียบเกี่ยวกับความยาวของสิ่งของนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของการวัดความยาวนะคะ ถ้าเราจะวัดความยาวของสิ่งของนะลูกนะ เราต้องหาความยาวในแนวนอนนะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบความยาวนะคะ หรือสิ่งของนะคะ วันนี้แม่ติ๊กก็เลยจะขออนุญาตเด็กๆนะคะ โดยเราจะมาเรียนรู้โดยการวัดในแนวนอนนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะเห็นเฉพาะภาพนะ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะบรรยายนะคะนี่นะคะแม่ติ๊กได้ให้ความหมายเกี่ยวกับการวัดความยาวแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะแม่ติ๊กจะนำตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกเปรียบเทียบนะลูกนะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้มีดินสอสองแท่ง สีเหลืองกับสีแดงนะคะ การหาความยาวในแนวนอนก็คือเปรียบเทียบ จากสิ่งของนะคะ ก็คือเราเอาไปข้างหนึ่งให้เท่ากันนะลูกนะ เราจะเอา ด้านนี้นะคะให้เท่ากันนะลูกนะ หลังจากนั้นเด็กๆลองดูนะคะ ระหว่างสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ดินสอแท่งไหนมีความยาวกว่ากันนะคะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ อ้าวได้คำตอบแล้วนะ เป็นสีเหลืองใช่ไหมลูกนะคะต่อไปนะคะ สิ่งของชิ้นต่อไป ส้อมนะคะ มีส้อมอยู่2ชิ้น2อันนะลูกนะ การหาความยาวของเราก็คือเอาไปข้างหนึ่งให้เท่ากันใช่ไหมลูก เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเด็กๆลองเปรียบเทียบสิลูก ส้อม2อันนะคะ อันไหนยาว นะคะ ฝั่งนี้ไหมลูก ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ยาวกว่านะคะ เด็กๆเปรียบเทียบนะลูกเราต้องเอาอีกด้านหนึ่งให้เท่ากันนะคะ จะเป็น ปากกานะคะปากกาเปรียบเทียบ2ด้ามก่อนเนาะทีนี้เด็กๆดูนะคะ การเปรียบเทียบความยาวนะคะ เด็กๆดูปากการะหว่างสีเขียวกับสีส้มนะคะปากกาด้ามไหนมีความยาวกว่ากันลูก เด็กๆมองด้วยตาเปล่ารู้เนาะ นะคะ สีไหนลูก สีเขียวใช่ไหมคะ สีเขียวมีความยาวกว่าสีส้มนะคะคำตอบง่ายๆเด็กๆฝึกเปรียบเทียบไปพร้อมแม่ติ๊กเลยนะ ต่อไปนะคะ กรรไกรนะคะสองอันนี้อันไหนนะคะมีความยาวกว่ากันลูกตัวไหนคะฝั่งนี้ไหมคะ ถูกต้องนะคะเด็กๆเปรียบเทียบไปด้วยนะลูกนะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบความยาวนะคะกรรไกรฝั่งนี้มีความยาวกว่านะคะโอเคค่ะต่อไม้บรรทัด นะคะไม้บรรทัดทั้งสองอันนี้นะลูกนะอันนี้เปรียบเทียบง่ายใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูนะไม้บรรทัดนะคะสองอันนี้นะคะอันไหนยาวกว่ากันลูก อันที่มีรูป การ์ตูนใช่ไหมลูกยาวกว่า นะคะเก่งมากเลยนะคะฝั่งนี้จะยาวกว่านะคะฝั่งนี้สั้นใช่ไหมลูกโอเคนะคะต่อไปค่ะ แม่ หวี นะคะหวีนะคะ เราจะให้ไปด้านหนึ่งเท่ากันเราถึงจะวัดความยาวได้นะคะเด็กๆลองสังเกตนะคะหวีสองอันนี้อันไหนมีความยาวกว่ากันลูกฝั่งไหนคะฝั่งสีขาวหรือเปล่าไม่ใช่เนาะฝั่งนี้นะคะสีน้ำตาลใช่ไหมลูกมีความยาวกว่านะคะฝั่งนี้ยาวกว่าต่อไปนะคะ ก็คือดินสอเด็กๆลองสังเกตนะคะดินสอสองแท่งนี้นะคะแท่งไหนมีความยาวกว่ากันนะคะ เด็กๆว่าฝั่งไหนนะ ด้านนี้ใช่ไหมคะถูกต้องเลยนะคะฝั่งนี้ยาวกว่านะคะต่อไปนะคะอันนี้คือมีดคัตเตอร์นะลูกนะเด็กๆดูมีดคัตเตอร์นะคะ เด็กๆดูนะคะ มีดคัตเตอร์นะคะสองเล่มนี้นะคะ ชิ้นไหนที่มีความยาวกว่ากันนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะระหว่างสีส้มกับสีแดงลูกอันไหนคะ เด็กๆสังเกตความยาวนะคะ สีส้มใช่ไหมคะถูกต้องนะคะเก่งมากเลยต่อไปนะคะเป็นพู่กันนะลูกนะเด็กๆเคยใช้ไหมลูกพู่กัน ใช้สำหรับการระบายสีการทำงานศิลปะนะคะเวลาเราใช้สีน้ำใช่ไหมคะวันนี้เราจะเอาสิ่งของนะคะพู่กันทั้งสองด้ามมาเปรียบเทียบความยาวนะคะเด็กๆคิดว่าพู่กันด้ามไหนลูกที่มีความยาวกว่ากันเด็กๆดูสังเกตนะคะฝั่งไหนคะ ฝั่งนี้ใช่ไหมลูกเก่งมากเลยนะคะปรบมือดังๆให้เด็กๆเลยนะคะ เมื่อกี้เป็นยังไงคะเด็กๆได้ฝึกเปรียบเทียบสิ่งของนะคะโดยการหาค่าความยาวใช่ไหมคะก็คือการวัดความยาวเป็นยังไงคะเด็กๆได้กี่ข้อหรือถูกกี่อย่างคะที่แม่ติ๊กพาเปรียบเทียบเมื่อกี้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนโดยหาสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านเลยลูกนะคะมาฝึกเปรียบเทียบความยาวดูซิว่าเด็กๆสามารถหาความยาวได้หรือเปล่า นะคะ โดยการวางในแนวนอนเหมือนแม่ติ๊กนะคะ ก็คือปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ เราต้องวางให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็สังเกตปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าอันไหนยาวกว่าใช่ไหมคะ อันนั้นก็คือคำตอบที่ถูกต้อง สิ่งของนั้นก็คือยาวกว่า แม่ติ๊กขอฝากไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับสาระดีๆ เกี่ยวกับสาระวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้แม่ติ๊กต้องลาเด็กๆไปแล้ว อย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่แม่ติ๊กพาเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า คุณครูอมตวิทยาสวัสดีค่ะ